สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับหมอนิรินทร์ทุกคนนะคะ เมื่อเอ่ยถึงคำว่าธุรกิจกัญชา หลายท่าน คงมีความรู้สึกว่า การที่จะเป็นเจ้าของธุรกิจกัญชานั้น มีความเป็นไปได้ยาก เข้าถึงยาก ไม่สามารถที่จะแตะต้องได้ หรือบางคน เคยผ่านประสบการณ์ที่ไม่ประทับใจที่ผ่านมา ลงทุนไปแล้วไม่ประสบความสำเร็จ คงมีหลายๆเหตุผล มีหลายๆแนวความคิดนะคะ แต่วันนี้นะคะ ท่านคงจะได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องนโยบาย Hemp Hub ของประเทศไทย ซึ่งเป็นนโยบายระดับชาติ มาบ้างแล้วไม่มากก็น้อยใช่ไหมคะ ก็คือว่าเป็นศูนย์กลางนะคะในการที่จะนำเข้าส่งออก CBD นะคะ CBD ที่ได้มาจากกัญชงและก็กัญชารวมถึง ผลิตภัณฑ์จากกระท่อมด้วยนะคะ ซึ่งทั้งพืชทั้ง3ตัวนี้นะคะ เราก็เพิ่ง ได้ มีการปลดล็อกนะคะ จากพรบยาเสพติดนะคะ ตามลำดับขั้นมาตามที่เราได้ติดตามนะคะ ติดตามข่าวกันมานะคะ แล้วก็ปีหน้านี้นะคะ น่าจะมีการขับเคลื่อนกัน ได้เต็มที่ เนื่องจากว่าพรบยาเสพติดฉบับที่7นะคะ ก็จะหมดอายุในวันที่9ธันวาที่จะถึงนี้นะคะ ก็ ถือว่ามีการวางแผนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ กฎหมายเปลี่ยนแปลงประกาศต่างๆ ที่จะส่งเสริม Hemp นะคะ Hemp ก็คือ CBD นะ ซึ่งเราสามารถพูดได้เลยนะคะว่าเทรนด์ในปีหน้านี้นะคะ CBD มาแน่นอนนะคะ เนื่องจากว่ามีความต้องการของตลาดสูงมากๆ เพื่อที่จะเอา CBD ไป add on กับผลิตภัณฑ์ของตนเอง ธุรกิจนะคะที่จะนำเอา CBD ไปเป็นส่วนประกอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาหารนะคะ เครื่องดื่ม สกินแคร์ หรือว่าอื่นๆนะคะ ก็แล้วแต่ว่านักธุรกิจหรือว่าเจ้าของ โรงงานหรือเจ้าของอุตสาหกรรมใดๆนะคะ ที่จะนำ วัตถุดิบที่เรียกว่า CBD ไปเพิ่มมูลค่าเพิ่มประสิทธิภาพของสินค้าของตนเอง มีความต้องการสูงมากจริงๆนะคะ รวมถึงอุตสาหกรรมเส้นใยกัญชงด้วยนะคะ เพราะว่า ในส่วนของเส้นใยไม่ว่าจะเป็นของกัญชงหรือกัญชาก็แล้วแต่นะคะ จะมีความเหนียวแล้วก็ในเส้นใยของเขาสามารถ ป้องกันแบคทีเรียได้นะคะ แล้วก็สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ ใช้เป็นเมล็ดพลาสติกนะคะ เมล็ดพลาสติกเมื่อเอาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือว่าไปเป็นส่วนประกอบอะไรก็แล้วแต่นะคะ เมล็ดพลาสติกที่ทำจากกัญชงสามารถย่อยสลายได้เร็วมากนะคะ ไม่ทำให้เกิดมลภาวะเป็นพิษ หรือว่าทำให้โลกร้อนนะคะ ลดปริมาณขยะ มากทีเดียวนะคะซึ่งก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่ต่างประเทศจับตามองเช่นเดียวกันนะคะเส้นใยกัญชงไปทำเป็นสำลีทำเป็นก๊อซ ทำแผลนะคะซึ่ง ประสิทธิภาพจากการวิจัยเนี่ยพบว่า ลดแบคทีเรียได้ดีมากนะคะแล้วก็สามารถดูดซับพวก สิ่งสกปรกได้ดีนะคะเหมาะสำหรับเอามาเป็นวัสดุทางการแพทย์ได้นะคะ ในส่วนของเอาไปต่อยอดนะคะอย่างเช่นทำเป็นผ้าอนามัยนะคะ แผ่นรองกันเปื้อนต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งผ้าอ้อมสำเร็จรูปเอาไปทำที่นอนไปทำผ้าห่มไปทำหมอนนะคะเส้นใยเหล่านี้นะคะมีประโยชน์มากมายนะคะนอกจากว่าจะมีความทนทานแล้วนะคะเส้นใยของเขาสามารถที่จะป้องกันพวกเชื้อโรคต่างๆได้นะคะ นี่คือ เขาเรียกว่าเป็นขุมทรัพย์ของ เส้นใยจากกัญชงนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังสามารถเอาไปทำเป็นวัสดุอุปกรณ์นะคะเป็น เอาเป็นส่วนประกอบของรถของเครื่องบินนะคะของเรือดำน้ำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะอันนั้นก็เป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่แล้วก็หนักไปนะคะซึ่งอันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่มันไกลตัวแต่เราก็ต้องศึกษาไว้นะคะอันนี้คือ เรียกว่าเป็นขุมทรัพย์นะคะของทรัพยากรธรรมชาติจากพืชสมุนไพรเล็กๆเนี่ยค่ะแต่มันมีมูลค่ามหาศาลมันจึงเป็นที่ จับตามองนะคะของนักธุรกิจทั่วโลกนะคะ จากนโยบายนะคะของ รัฐบาลนะคะที่มองเห็นว่าธุรกิจ CBD นะคะ Hemp Hub ที่จะขับเคลื่อนในปีหน้านี้นะคะก็ออกมาเป็นนโยบาย เป็นยุทธศาสตร์พัฒนาระยะยาว 10 ปีนะคะก็เริ่มตั้งแต่ปี 2565 นะคะถึง 2575 นะคะก็จะมียุทธศาสตร์ทั้งสิ้นนะคะ 8 ข้อด้วยกันนะคะข้อที่1นะคะคือตั้งเป้าหมายไว้ว่าประเทศไทยต้องเป็นฮับของกัญชงกัญชาและกระท่อม ข้อที่2นะคะจะต้องมีการพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆหรือแม้กระทั่งแอปพลิเคชันนะคะสำหรับ เกษตรกรในการที่จะทำงานในสมาร์ทฟาร์มนะคะอันดับที่3นะคะก็คือ จะตั้งให้เกิด หลักสูตรนะคะการเรียนการสอนกัญชากัญชงและกระท่อมข้อที่4ก็คือการจัดตั้งแพทย์แผนไทยแนวธรรมชาติ ซึ่งจะใช้ศาสตร์สารสกัดกัญชากัญชงและรวมถึงกระท่อมนะคะเอาไปผสมผสานกับสมุนไพรไทยเพื่อให้เกิดตำรับยาใหม่ๆมานะคะอันดับที่5นะคะก็คือโครงการธนาคารเมล็ดพันธุ์กัญชงและกัญชาข้อที่6นะคะการจัดตั้งศูนย์พัฒนาสายพันธุ์กัญชาและกัญชงที่7ก็คือการสร้างแนวทางงานวิจัยนะคะสำหรับกัญชาและกัญชงกระท่อม ทั้งต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีของประเทศไทยของเรานะคะที่ มีศูนย์การเรียนรู้กัญชาครบวงจรนะคะ เท่าที่เห็นนะคะก็จะมีที่อโรคยาเดอสารพีนะคะซึ่งหมอก็จะ มานำเสนอให้เป็นอีกแนวความคิดหนึ่งหรือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะคะที่จะให้แฟนคลับทุกท่านนะคะได้คิดตามกันไปนะคะเนื่องจากว่าอโรคยาเดอสารพีเนี่ยก็คือเป็นศูนย์การเรียนรู้กัญชาทางการแพทย์มาก่อนแล้วก็มาพัฒนาเป็น ศูนย์การเรียนรู้กัญชาครบวงจรนะคะก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่อง การผลิตนะคะการผลิต การพัฒนาต่างๆนะคะ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำนะคะซึ่งปัจจุบันนี้เองนะคะก็ได้มี ทำเป็นโครงการนะคะ แคนาแลนด์ดินแดนของนางฟ้านะคะซึ่งเป็นโครงการ Global Wellness Cannabis Tour นะคะซึ่งก็มีบริษัท ท่องเที่ยวนะคะบริษัททัวร์ จีนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยของเรานะคะเป็นชื่อว่าบริษัท Standard Tour นะคะก็มาทำข้อตกลงร่วมกันกับอโรคยาเดอสารพีรวมถึงโรงแรม5ดาวต่างๆและก็บริษัทต่างๆนะคะมา ร่วมเพื่อที่จะผลักดันให้ธุรกิจ การท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรานะคะขณะที่กำลังจะเปิดประเทศอย่างเป็นทางการแบบเต็มรูปแบบในเร็วๆนี้นะคะ เป็นการรองรับแล้วก็เป็นฮับ ในการทำธุรกิจนะคะก็คือจะเป็นศูนย์รวม มาพูดคุยระหว่างผู้ผลิตและผู้จำหน่ายนะคะทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะตรงนี้ค่ะก็คือเป็นโครงการที่ทางอโรคยาเดอสารพีได้ดำเนินการมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ โดย มีทีมที่ปรึกษาทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศที่มีประสบการณ์ นะคะมีความชำนาญการในการนำเข้าและก็ส่งออก นอกจากนี้นะคะเรายังเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะของนักศึกษาหลักสูตรต่างๆนะคะโดยปัจจุบันนี้นะเราก็จะมี สมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยนะคะมา นำนักศึกษานะคะ หลักสูตรธุรกิจกัญชาครบวงจรนะคะมา อบรมแล้วก็เรียนรู้ตอนนี้เป็นรุ่นที่2แล้วกำลังจะเปิดเป็นรุ่นที่3นะคะอันนี้ก็คือเป็นการถ่ายทอดความรู้แบบไม่กักเลยนะคะโดยนักวิชาการแล้วก็ผู้ที่ดำเนินกิจการธุรกิจกัญชาครบวงจรจากอเมริกามาถ่ายทอดให้ สำหรับรุ่นที่3นี้นะคะก็กำลังจะเปิดรับสมัครแล้วนะคะถ้าหากว่าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อไปที่อาจารย์พิพัฒน์ได้นะคะเพราะว่ารุ่นที่3เนี่ยได้ข่าวว่าจะไปดูงานที่ต่างประเทศที่ออริกอนที่อเมริกาด้วยนะคะนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะคะของศูนย์การเรียนรู้ของอโรคยาเดอสารพีนะคะเป็นศูนย์การเรียนรู้การทำธุรกิจครบวงจรนะคะที่เราก๊อปปี้นะคะ ขั้นตอนต่างๆนะคะมาจากอเมริกาเพื่อมาถ่ายทอดให้กับ ประชาชนหรือว่าคนที่สนใจในประเทศไทยของเราแล้วก็มาประยุกต์ให้เข้ากับสถานการณ์ในประเทศไทยนะคะถามว่าทุกคนอยากเติบโตอยากเรียนรู้ไหมตอบได้เลยค่ะว่าอยากแล้วก็อยากที่จะเข้าถึงธุรกิจนี้นะคะไม่ยากเลยนะคะเพียงแค่ตัดสินใจแล้วก็เข้ามาศึกษาสอบถามรายละเอียดแล้วก็ประเมินศักยภาพของตัวเองก่อนนะคะว่าเราสามารถที่จะ ทำโปรเจกต์นี้ได้ร่วมกันได้ไหมนะคะ ตลาด CBD มาแน่นอนสำหรับปีหน้านะคะถ้าหากว่าท่านที่ยังไม่ทันในเฟสแรกนี้นะคะเพราะว่า เราจะรับจำนวนจำกัดเพราะการรับจำนวนเยอะมากมายเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ control คุณภาพได้เราจะรับแค่10ที่นั่งเท่านั้นเองนะคะ ถ้าหากว่าที่นักธุรกิจกัญชาครบวงจร สนใจ ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้จากทีมที่ปรึกษากัญชาทางการแพทย์ของแม่มดกัญชา รวมถึงโค้ชทุกคนด้วยนะคะสามารถสอบถามข้อมูลต่างๆเหล่านี้ได้นะคะว่า ต้องมีรายละเอียดยังไงนะคะจะได้เตรียมความพร้อมในการที่จะเริ่มทำธุรกิจกัญชาครบวงจรไปด้วยกันนะคะ ที่สำคัญนะคะคิดให้เร็วตัดสินใจให้เร็ว วิธีคิดมาก่อนวิธีการ คนที่จะประสบความสำเร็จได้ ความสำเร็จไม่ได้มาตามยถากรรม ต้องมาจาก การที่มีพี่เลี้ยงคอยกำกับดูแลให้คำแนะนำคอยชี้ทางไปสู่เป้าหมาย และประสบความสำเร็จ ได้ง่ายขึ้นนะคะมือขยาวสาวปันคนมือสั้นเดี๋ยวเจอกันนะคะในโปรเจกต์ดีๆแบบนี้สวัสดีค่ะ